สวัสดีครับ วันนี้พบกับณเชจาก Channel CheTrain ครับ วันนี้นะครับ อาทิตย์นี้เราหยุดยาวใช่ไหมฮะณเชมี สิ่งหนึ่งครับที่จะต้องทำในวันหยุดยาวก็คือนี่ครับณเชสั่งสะพานรถไฟโมเดลมาจาก ต่างประเทศนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาประกอบกันนะครับ นี่ของเพิ่งมาถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ณเชเพิ่งแกะกล่องไม่กี่วันนี้เองครับ เดี๋ยวแกะจากซองมาให้ดูกันนะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวเดี๋ยวจะไม่สะดวกก็เลยแกะรอไว้ก่อนแล้วก็มาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับจะเป็นสะพานรถไฟโมเดลนะครับ แบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมฮะเป็น เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดต่อนะครับ คนอื่นต่อกันดั้มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ณเชต่อ รถไฟสะพานดีกว่านะครับชอบนะครับ ก็นี่ครับก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ณเชได้มาในกล่องนะครับ ก็จะเป็นแผ่นต่างๆนะครับ มีอุปกรณ์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่วงช่วงช่วงวางที่วางรางนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็รายละเอียดก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมาทำสีสนิมหรือสีอะไรอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือณเชแกะให้ดูก่อนว่า ในสะพานชุดนี้ของ เนี่ยครับ แบรนด์นี้นะครับเขาทำ detail มาเป็นยังไงบ้างณเชก็เลยจะมาแกะให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่เดี๋ยวเราแกะดู นี่เราก็พอจะมองออกนะครับ ก็จะเป็นส่วนประกอบของ เอ่อสะพานต่างๆนะครับ เป็นคานเป็นเสาเป็นอะไรเนี่ยฮะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยฮะ มีส่วนประกอบแบบนี้ครับ Central Valley หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับ ก็มันก็คล้ายๆไทยดีครับณเชก็เลยซื้อชุดนี้มานะครับ เราจะมาลองประกอบแล้วก็ทำฉากให้มันดูนะครับ ก็ไม่แพงครับประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ รวมส่งมาไทยนะครับ แต่จริงมันก็แพงนะเราจะเชื่อว่าถ้าถ้าถ้าบ้านเรามีขายเองมันก็ ราคามันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีอะครับ เราก็ต้องนำเข้ามาเนาะ ประมาณแบบนี้ครับ มีอะไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวณเชประกอบเสร็จณเชจะ มาลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ อืมแบบนี้ครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เสียเวลาตรงต้องมานั่งตัดนะฮะเหมือนเราต่อของเล่นสักชิ้นหนึ่งครับ ต่อกันดั้มต่อรถมิย่าอะไรเงี้ยครับ ต้องมานั่งตัดทีละชิ้นเร็วโหดูดิฮะ ค่อนข้างจะถ้ามีเวลาก็ต้องมานั่งทำนะไม่มีเวลาก็ปล่อยทิ้งยาวครับ เนี่ยเยอะไปหมดเลยครับ นี่ฮะ ก็ detail ใช้ได้ครับ แล้วว่าเรามาทำสีอีกทีนึง จะทำเป็นสีเทาหรือสีอะไรก็แล้วแต่ครับ เดี๋ยวแกะให้เสร็จก่อนนะครับ นะฮะ อันนี้เนี่ยอันแต่อันนี้นะเชไม่รู้ว่าเขาให้มาทำอะไรนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นตัวยึดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ในกล่องมันก็มีประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราประกอบเสร็จมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยดีครับ แต่ว่าในในตัวอย่างเนี่ยเขาทำมาเป็นสี สีเมทัลนะครับ สี grey นะครับ แต่ว่านี่ที่เราได้มาในกล่องมันเป็นสีสีดำก็อาจจะไปทำสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแชร์กันเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับโมเดลของสะพานรถไฟนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนานๆนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ